รวมเป็นหนึ่ง โบ๊ะสวย 1,400ว่ะ ล่วงนะ ล่วงนะล่วงนะเก็บไป3หมดตี้ กูตายเยี่ยม โอ้ไม่ได้รอดเงี้ย โหโหดจริง
เฮ้ยน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆพี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆในราคาที่โคตรถูกไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมายทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่60 บาทแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมาลูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านมีบริการกด game pass rate 10ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมายเติม Robux ระบบ VIP Server และระบบ ID Pass ก็มีร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมาลูช็อป
สวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยนะครับผมอยู่ผมเองนะครับ Sharky แล้วในวันนี้เราก็ จะมา ล่าค่าหัว ครับผมและตอนนี้เดี๋ยวผมติด top เซิร์ฟไปได้เรียบร้อยแล้ว top อะไรล่ะก็ดูเอา top 83อือฮึ ตึงโพดผมขึ้น top เซิร์ฟมาหลายวันแล้วนะครับผมนะแต่ไม่ได้ทำคลิปเลย ขี้เกียจ <laughs> sorry นี่ผม top 83นะครับผมนะ อุ้ย3 ล้าน top 50หรออีก500,000หนึ่ง4 ล้าน4 ล้าน top 30 5 ล้านอุ้ย top 10หรอ ทำไมมันใกล้ๆกันเลยวะห่างกันแค่ไม่กี่แสนเอง โอ้ ระดับ3ระดับ4ห่างกัน2 ล้านเลยเหรอโอ้ my god เป้าหมายของเราก็คือ ยืนหนึ่งเราต้องขึ้นเป็นที่หนึ่งเท่านั้นเว้ย ถ้าอยากให้ผมขึ้นไปที่หนึ่งฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้เนี่ยผม83แล้วค่าหัว 2,530,000นะครับผมนะ ขึ้นไวมากโอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปออกล่ากันสักนิดสักหน่อยดีกว่า ไปเข้าไปในเซิร์ฟรวมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ไอ้ซัดกูจะเปลี่ยนผลปีศาจไอ้นี่ก็บินถอยหลังจังเลย แม่ง วอร์มนิ้วก่อน อันนี้ เล่นครั้งแรกของวันเลยเนี่ย โบะ สวย นี่เราต้องซ้อมพูดไว้ด้วยเผื่อฆ่าคนได้ <laughs> ครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไป ลุยกันเลยดีกว่า วันนี้เราเอาผลที่ถนัดกับดาบที่ถนัดไปด้วยว่าจะเอาสัก หมื่นค่าหัววะขี้เกียจละ <laughs> ขี้เกียจละ โอเค ไป เฮ้ย โดนสวย ครึ่งหลอดแล้วบินช้าแล้วบินช้าแล้ว จะไปไหน จะไปไหนพ่อหนุ่มเออให้ข้าซะดีๆมา ต่อเลย ต่อเลย อ้าวมันปิด PVP แล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้ตีบิ๊กมัมแล้วมากองอะไรอยู่ก่อนนี้กันเพียบเลยอ่ะ มาออกมาพ่อหนุ่ม เอา จมน้ำได้หมอ มันไม่เปิด PVP ว่า สาบเข้าไปล่วง เชื่ออะไรวะ <laughs> มันนิ่งทำไมวะ ล่วง ทำไมมันฆ่าง่ายอย่างงี้นี่ มา ได้เลยพ่อดม ไปไหนแล้ววะโห เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยผีหลอกไอ้สัตว์ มึงหายตัวได้ไงเนี่ย อะไรวะ ยังก็โป กูไล่ฟันกูไล่ฟันกูไล่ฟัน เออ เกินไปมุ้ย ไล่ฟันอะ ล่วง หูยแรงมากคอมโบนี้ สองคนว่ะ อุ้ย ไอ้นี่มันโหดจังวะ โดนแน่เลยอ่ะ กูตายเยี่ย โอ้ไม่ได้รอดเงี้ย หูยโหดจริง ไอ้เหี้ย มุดใต้น้ำกูคิดได้ไง กูคิดได้ไงวะเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ยรอดเฉย ไอ้เหี้ยเกือบเสียข้าวก่อน เฮ้ยมันใครวะโหดที่ไหวเลยตะกี้เนี่ยสับโดนผมทุกดอกเลยอ่ะ โอ้ยของจริงว่ะ skill สับ cooldown ไม่เสร็จเฉยๆบ้าน่า ล่วงเอ้า ไม่ตายเหรอ หมัดปืนกลยางยืดเก็บไป มา เซิร์ฟสุดท้ายแล้ว ล่ามานานแล้ววันนี้ เฮ้ย เกือบโดนสับแล้วกู รวมเป็นหนึ่ง มาต่อเลยมา โบ๊ะสวย 1,400ว่ะ เก็บหมด Sharky เก็บหมดรู้จักเปล่า เอา แม่งเอ้ยขาดำยังไม่พร้อมเลย ล่วงนะ ล่วงนะล่วงนะ มีต่อหรือเปล่า มีต่อหรือเปล่า เก็บไป3หมดตี้ <laughs> ฮัลโหล โอ้ยไม่โดนได้ไงวะ นี่สับเข้าไปจังๆโดนหมัดเข้าไปโอ้ ฮาคีมันยังไม่แตกหรอ รอก่อนพ่อดม นี่โดน 24,000สับ เฮ้ย หมัดบล็อกอะไรอ่ะ <laughs> ล่วงโบ๊ะสวย อีก 1,400โหดมาก โหดมาก โอ้เต็มกระบาลกูเลย เอาดิ โอ้โหไม่ถึง สับดักหน้า เฮ้ยไปไหนล่ะน่ะแม่ง โอ้โหไอ้ห่า เข้า safe zone ไปแล้ว ตัวเดิมตัวเดิมเอา3/3เลยหรือเปล่าพ่อหนุ่ม โบ๊ะเอาดิใครตายก่อน โดนจังจัง เอ้าโอ้โหมันโซได้ไงวะระยะไกลขนาดนั้นน่ะ ล่วง มาต่อหรือเปล่าไอ้ผลแสงเมื่อกี้ไปไหนแล้ว อ้าวหายไปแล้ว <laughs> เอาหายไปไหนเอา มันไปไวเท่าวะ มาเราได้ค่าหัวเท่าไหร่วันนี้ อู้ได้มาตั้ง20,000โอ้ยล่ามาโอ้โหชั่วโมงครึ่ง กว่าจะหาเซิร์ฟ เจอนี่มันนานมากเลยมันนานตอนหาเซิร์ฟนี่แหละมันเจอแต่เซิร์ฟเดิมๆอ่ะผมอยากเจอเซิร์ฟใหม่บ้างที่แบบ คนค่าหัวเยอะๆแล้วก็มาบวกกันทำให้คลิปมันสนุกหน่อยตะกี้ผมเกือบตายนะโดนผลมังกรกับเอ็มมาไอ้เหี้ยนั้นไม่เก่ง ยอมรับเลยว่าเก่งจริงเกือบตายดีนะมัน <laughs> ดีนะผมมีสูตรไอ้ <laughs> ก็หนีลงใต้นี้เลยสิครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะใครชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย